ไปค่ะ มาค่ะ วันนี้มาเที่ยวตลาด ตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทย
เห็นกระเทย
ไหนลูก ฮะเหรอ ไป
อ๋อ
เป็นตลาดขายทุกอย่างค่ะเสื้อผ้าอาหาร โอ้เขาถ่ายรูปอยู่ลูกป้ายุ้ยถ่ายรูปอยู่ หนูก็เดินไปกับพี่แอร์เลยก็ได้ ไปดูกับป้ายุ้ยน่ะ มีของโล่งของเล่นเยอะแยะเลยนะ หืม <laughs> พี่แอร์อยากเจาะหูแล้วนึงจ้ะ อืม อืม จะเป็นพวก เสื้อผ้าของใช้ สวยนะ อืม คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะพี่ไก่เนาะ คนไม่เยอะคน แม่นบ่ค่ะเดือกเดือกคนสิหลายมาค่ะ พอดีย่างแม่นมา
เปิด
อืมเขาเจ้าเพิ่งเปิด ไม่แพงนะพี่เนาะร้อยยี่สิบเองอะ ไม่แพง
ก็จะเป็นอาหารส่วนใหญ่วันนี้
เออ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น ขนมอาหารผลไม้ อืม เครื่องสำอาง มีเครื่องสำอางด้วย เขากำลังจะวาง
เมื่อกี้เห็นหลานจอกหู
แม่นมาหรออ๋อ เป็นแบบไอ้นี้บอเป็นร้านเจาะหูเลยอย่างงี้บอ ใช่ไหม อืม ขนม ขนมอาหาร อืม อันนี้คือขนมหวาน อืม เหมือนที่อันของป้ายุ้ยขายใช่ไหม จ้ะ อืม ชุดชั้นใน
เฮ้ยที่บีบแอลกอฮอล์
อะไรลูกอ๋อที่ใส่แอลกอฮอล์ อันนี้คือสถานีหอยนะคะที่ดังๆ <laughs> สถานีหอย อันนี้เครปงามไส้ <laughs> สถานีหอยใหญ่ แนวกินหลายแห้งพี่น้องหลากหลายแนวอยู่แนวกิน ปกติคนสิหลายกว่านี้ค่ะเป็นเพราะเศรษฐกิจ เศรษฐกิจบ้านเฮานี่ล่ะน้ำมันกับแพง คนกับบ่ค่อยย่างปานใด ปกติคนสิบ่มีหม่องย่างเลยค่ะคืองานกาชาดบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ <laughs> ฝนก็จะตกแล้ว โอเคโอเค อืม ฝนก็เริ่มลิ้น ฝนลินแล้วฝนจะตกแล้ว ฝนตกหำแม่ค้าแล้ว ไม่ใช่ต้องเดินแล้วต้องวิ่งแล้วเดี๋ยวนี้จังหน่อยนี่ ฝนลงเม็ดแล้ว ใช่ พ่อค้าแม่ค้าก็เก็บของกันแล้วนี่ มาไม่ถึงยามเลย
พี่ขอกินน้ำหน่อย
เอาน้ำให้น้อง เออก็ให้น้องถือไป เสื้อผ้าก็สวยแบรนด์เนมก็มีนะคะ เพราะว่ามันแพง <laughs> อ๋อมีน้ำพุด้วยเหรอลูก ฮะ มีน้ำพุด้วย นู่นน้ำพุมีไฟ
จริงๆอะมันบ่แพง
เนี่ยร้านร้าน เนี่ยร้านร้านร้านอาหาร อาหารญี่ปุ่นแล้วนี่ ใช่ไหม
ห้องแม่ไม่ ห้องแม่
ฮะ
ห้องแม่กันน้ำได้เหรอ
ใช่กันน้ำ <laughs> กันน้ำมากเลยกล้องแม่นี่อันนี้เขาทำอะไรกันร้านอาหารเหมือนกันเหรอ ฝนตก
พอเริ่มเก็บ
เออส่วนมากก็จะเป็นคนมากินข้าว กินข้าวอะไรกัน ปิ้งย่างเกาหลีชีสลาวา ปิ้งย่างชีสลาวา
เดินซอยแรกแล้วกลับเลย ฝนมันตกเดี๋ยวเราเดินซอยแรกก็กลับวันนี้วันอาทิตย์ร้านปิดเยอะ
ใช่ไหมปกติปกติมันเยอะเหรอพี่ยุ้ย
กินสิคะเดี๋ยวละลายนะคะ ปกติมันแน่นแต่แต่ถ้าก่อนโควิดแน่นมาก
อ๋อ จ้ะ
ก็บอกครึ่งชั่วโมงหาที่จอดไม่ได้
<laughs>
ถ้าในร้านเอาสุดสามเก้า
เสื้อเหรอ
เสื้อที่เหมือนเราใส่นอนอ่ะ
เออ
แต่เพื่อนพี่ที่ขายของมันเดินมาซื้อให้เด็กมันลดให้สามร้อย
อ้าว
ไม่เจ้าของบอกให้ลดที่ลายเมฆอ่ะ
อืม
มันขายลูกค้าสามเก้า
จ้ะ
แล้วมันให้พี่สามถ้วนตอนแรกมันสามห้าเพราะแม่ค้าอีกเจ้าหนึ่งมาซื้อขนมอะไรก็หกสิบห้าสิบแล้วก็
เออ เออ
ค่าขึ้นอยู่
จ้ะ
พี่ไก่เดินซอยนี้
ซอยไหนซอยนี้เหรอ
ที่เราเดินแล้ว ซอยอันแรกเลยสุดท้ายแล้วเราก็ไปที่รถเดี๋ยวเราไปกินข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก็ได้
เต้นใส่เพลง
ตัวนั้นแหละที่อยู่นั่นอ่ะไม่เขาส่วนใหญ่เขาใส่เอาไว้ถ่ายรูปลงไอจี
เอามีเพลงด้วยไง
ถ่ายรูปลงไอจี
เออ เต้นใส่เพลงพอดี
เขาแปดสิบบาท
ไม่แพงเดียวนะถูก
ไลฟ์เดี๋ยวพี่อาหน่อยร้านนี้ไม่มีคนมาเช่าหรอของเล่นพี่อุ้มอ่ะ ถ่ายถ่ายรูปให้ก็ดูหน่อยโลโลลุงเหลือรับเดียว
สวยเนาะ <laughs>
พี่อุ้มขายดี
แบบนั้นละเก๋น้องแจนสีแดงก็สวยนะเนี่ยเนี่ยแดงดำเนี่ยเห็นไหม ตัวเนี้ย
ดูดิแว่นก็สวย
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละสวย ใส่แล้วตาแบบตาคมแล้วน้องแจน <laughs> เอาใส่ดูดิแล้วก็หันมาดิคมจริงเปล่า <laughs> คมจริงเลย <laughs> เออ
อาเห็นในนั่นน่ะไอคนที่ชื่อ
อืม
ไอที่มันขายเสื้อผ้านะ
อืม
แล้วมันก็ออกในเฟซอ่ะแล้วมันหน้าอย่างเงี้ยมันตลก
เอออันนี้ก็สวยดีอะพี่อันนี้สีขาว
ใช่
หันมาดิสวยหรือเปล่า
เอามาดิ
อืมนั่นแหละเออเท่เห็นไหมว่าแกยังบอกเท่เลย เออสีดำก็สวยอันที่น้องแจนใส่เมื่อกี้เหรอ
โอ้ยก็ใส่แว่นในนี่ไปเลย
<laughs>
แว่นในการ์ตูนเด็กเกมเกมอะไรอ่ะเกมไอ้ดำๆอ่ะ
เออ อ๋อ
โอเคเหมาะแบบนี้มากเลย เธอมาใส่ให้อาไปดูหน่อยเราคุณเก๋เดี๋ยวให้พาไป
<laughs> สวยนะ
หลังบ้านสีดำอ่ะ
อืม
นี่ทำตัวเท่านี้ดิตัวเท่าประมาณเท่านี้ ตัวเท่านี้นี่ เป็นลายหมีคอขาว
บอกเขาเจ้าเอาความมวลสิไหมคะพี่ไก่บางเทื่อก็ได้ เฮฮาปาร์ตี้สิไหมคะ ไฟสวย เร็วๆทางม้าลายค่ะม้าลาย ข้ามทางม้าลายค่ะ
แต่
เป็นไงสวยไหมบรรยากาศในเมืองชอบหรือเปล่า
ก็
ชอบ <laughs> อะ ไม่ไม่อยากกลับเลยใช่ไหมอยากอยู่กรุงเทพเลยบอ
หนูไม่ชอบกระเทย
เอาไม่ชอบเหรอ
ไม่
พระเจ้าก็เป็นการแสดงเนอะลูกไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นทุกคน อืมเขาแสดงเพื่อเขาจะได้เงิน เอามาเร็วๆรถตู้รถตู้รถตู้
หาเงินไง
เร็วๆรถตู้จะสนดากแล้ว โอ้ข้าง
ตู้มาแล้ว
มีห้องน้ำด้วยข้างนอก
ทำงานก็หา
เออเขาหาเงินเหมือนเรานี่แหละนี่เราก็ทำงานหาเงินเหมือนกันนะ <laughs> อืม เราไปเข้าทางนู้นหนุนทางป้ายุ้ยหนุน